ถัง ก่อนใช้งานทุกครั้งให้กดปุ่มสีทองทุกครั้งนะครับ เพื่อช่วยตัดแก๊สกรณีฉุกเฉิน นำขาตั้งหม้อมาวางโดยหันที่บังไฟมาทางด้านปุ่ม วิธีเปิดปิด กดลงไปแล้วหมุนมาทางซ้าย วิธีปรับเร่งไฟแรงสุดหมุนมาตรงกลาง ถ้าต้องการปิ้งย่างหมุนขึ้นด้านบน หรือหมุนขวา ต้องการอุ่นอาหาร หมุนลงข้างล่าง วิธีปิดหมุนขวา